วันนี้แอนจะมาเล่าเรื่องการสปอนเซอร์วีซ่าให้กับครอบครัวนะคะ มาเที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะ ลูกพี่ลูกน้องสองคนแล้วก็น้องสาวแท้ๆนะคะ ว่าแอนเนี่ยต้องใช้อะไรสปอนเซอร์เขามาบ้างนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องด้านของสปอนเซอร์ก่อนนะคะ ว่าตัวแอนเนี่ยใช้อะไรสปอนเซอร์ลูกพี่ลูกน้องแล้วก็น้องสาวนะคะ มาเที่ยวที่ออสเตรเลียบ้าง เริ่มแรกนะคะแอนก็ต้องเขียนจดหมายเชิญนะคะ ว่าแอนอยากให้ใครเข้ามาเยี่ยมแอนในที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วเราก็ต้องเขียนชื่อแล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตของเขาด้วย และแอนก็บอกเหตุผลนะคะว่าแอนอยากจะโชว์เขาส่วนไหนของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็วันที่มาวันที่กลับที่ชัดเจนแบบแน่นอนนะคะ ว่าเขาจะมาอยู่กี่วันนะคะ ลูกพี่ลูกน้องแอนเนี่ยยังไม่เคยมาที่ออสเตรเลียเลยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกส่วนน้องสาวเนี่ยเคยมา2ครั้งก่อนหน้านี้แล้วสมัยตอนที่เป็นเด็กๆนะคะ เมื่อ 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้น้องก็อายุ 21 แล้ว ก็เลยของ่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองเซ็นนะคะ รอบที่แล้วที่น้องมาเนี่ยน้องมากับแม่ มาต่ออีกนะคะ สิ่งที่แอนต้องใช้อันที่2เลยก็คือเงินเดือนของแอนนะคะ ว่าแอนได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แอนก็ใส่ pay slip เข้าไป แล้วก็พาสปอร์ตของแอน แล้วก็รูปถ่ายที่เราอ่ะเคยมีกับเขานะคะ เราก็ส่งไปให้เขาอันนี้เขาจะได้แนบเข้าไปในวีซ่าเนาะว่าเขารู้จักกับเราจริงๆนะคะอ๋อแล้วก็ในจดหมายเชิญนะคะ แอนก็เขียนว่าแอนจะ support ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่อยู่ที่พัก แล้วก็ในระหว่างการที่เขาพำนับอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยขาดเหลืออะไรหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยสามารถติดต่อแอนโดยตรงได้เลยนะคะ ส่วนวีซ่านะคะว่ารอนานไหมนะคะ แล้วก็จะใช้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวของน้องสาวกับลูกพี่ลูกน้องเนี่ยแอนจะมาเล่าต่อในคลิปหน้าเนาะว่าเขาใช้อะไรขอบ้างนะคะ แล้วก็ต้องมีเงินในบัญชีไหมแล้วก็เขาต้องทำอะไรบ้างนะคะ แค่มาท่องเที่ยวเฉยๆนะคะ ไม่ได้มาเรียนหรือว่ามาพำนับหรือว่ามาทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้เขาก็ถึงกันแล้วนี่ยังไงผู้ประสบภัยของเราทั้ง3หน่อนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนี่น้องสาวนะคะ นี่น้องสาวแท้ๆนะคะ รักที่สุดเลยน่ารักมากเลย อันนี้ลูกพี่ลูกน้องนะคะ
จะบอกว่าทั้ง3คนนี้นะคะ คนแรกนะที่เรากำลังเดินไปนะคะนั่นคือมิจฉาชีพนะคะกำลังเดินไปกอดพี่ชายแล้วนั่นก็คือเรียนอยู่ปี2เรียนแพทย์อยู่ปี2ส่วนเสื้อแดงเนี่ยลูกพี่ลูกน้องเป็นหมอมา10ปีแล้วนะคะ คนหลังกำลังเรียนปริญญาปี2หมอด้านสมองนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายนะคะ